ขนาดกว้าง 30 เมตร ยาว 20 เมตร สูง 6 เมตร หน้างานนราธิวาส คิดค่าติดตั้งเท่าไหร่ครับค่าติดตั้งจังหวัดนราธิวาสนะคะ อยู่ที่ 600 บาทต่อตารางเมตรนะคะ ส่วนขนาดของโครงเหล็กค่าโครงเหล็กกว้าง 30 เมตร ยาว 20 เมตร สูง 6 เมตร จะอยู่ที่ 1,450 บาทต่อตารางเมตรค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสร้างโกดังสร้างโรงงานสามารถแจ้งขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงหน้างานอยู่จังหวัดอะไรเช่นลูกค้าท่านนี้ได้นะคะ เพื่อรับภาพ 3D และใบเสนอราคาเพื่อให้คุณลูกค้าพิจารณาค่ะ เราสั่งผลิตขั้นต่ำ 600 ตารางเมตรขึ้นไปเป็นเหล็กใหม่ โครงสร้างเหล็กบีม wide flange นะคะ ลูกค้าจะได้รับเสาบีมจั่วบีมทำสีรองพื้นหนึ่งรอบนะคะ แปผนังแปหลังคาชุบซิงค์ทั้ง 4 ด้านน็อตและอุปกรณ์ยึดครบเซตตามแบบนะคะ ได้แบบไฟล์ AutoCAD ได้รายการคำนวณพร้อมมีวิศวกรเซ็นรับรองให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักจูหน้าช่องได้นะคะ ในราคาที่จูแจ้งไปจะไม่รวมงานฐานรากคอนกรีต สีจริงสถาปนิกนะคะ การขออนุญาตใดทั้งสิ้นนะคะ รวมทั้งงานฐานรากคอนกรีตนะคะ ทางเราจะรับผลิตโครงสร้างเหล็ก และรับติดตั้งโครงสร้างเหล็กของในส่วนของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสร้างโกดังแบบด่วนๆจูมีสินค้าพร้อมส่งจำนวน 5 หลังด้วยกันนะคะ ขนาดที่ 1 ค่ะ กว้าง 20 เมตร ยาว 36 เมตร สูง 6 เมตรจำนวน 3 หลังค่ะ ขนาดที่ 2 กว้าง 20 เมตร ยาว 60 เมตร สูง 6 เมตรนะคะ มีสินค้าพร้อมส่งจำนวน 3 หลังนะคะ ซึ่งจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ขนาดไซส์ 20 เมตร ยาว 60 เมตร สูง 6 เมตรนะคะ เพียงตารางเมตรละ 999 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักจูหน้าช่องได้เลยค่ะ